สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม StarCraft 2 กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ และในวันนี้เราอยู่กับคุณอะไรไม่รู้นะครับ เป็นผู้เล่นบาร์โค้ดนะฮะ เล่นเป็นโปรตอสสีแดงที่มุมขวาล่างนะครับผม และคู่ต่อสู้ของเขาคุณอะไร Løvenboken นะครับ ไม่แน่ใจนะฮะ ออกเสียงยังไง ถ้าออกเสียงผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ เล่นเป็น Terran สีน้ำเงินที่มุมซ้ายบนนะ ใช้ skin โคไม่ใช่โค skin อะไรนะ Covert Ops นะฮะในขณะที่สีแดงนี้เป็น skin ธรรมดาปกติเลยนะครับ และในวันนี้ช่องแชทก็เดือดมากนะฮะ ก็ปล่อยให้เขาคุยกันไปนะ วันนี้เราอยู่กันในแผนที่ที่มีชื่อว่า Moon Dance นะฮะ อันนี้ก็เป็นแผนที่ใหม่ใน Ladder Season นี้อีกเช่นกันนะฮะ <coughs> สำหรับแผนที่นี้เนี่ยก็เป็นแผนที่ที่ถ้าคุณดูใน minimap คุณก็จะเห็นชัดเจนนะว่า คุณสามารถที่จะมาสร้าง base 3หรือ base 2ก็ได้นะ ตรงนี้นี่ขยายฐานเพิ่มเติมไว้หลังฐานมันก็จะมีความปลอดภัยนิดนึงนะฮะ และที่สำคัญก็คือ มันไม่มีไอหอคอยเซลนาก้าให้คุณไว้ใช้เปิด map นะฮะ แต่ว่ามีเขาเรียกว่าอะไรนะมีตัวคอยบังฐานบังทัศนวิสัยบริเวณกลางแผนที่นะฮะเพราะฉะนั้นสงครามที่จะเกิดขึ้นณบริเวณกลางแผนที่ณจุดนี้นะฮะมันก็จะเป็นสงครามที่เขาเรียกว่าดูมีชั้นเชิงมีกลยุทธ์ขึ้นมานิดหนึ่งนะฮะเพราะว่าส่วนใหญ่เวลาผู้เล่นปะทะกันเนี่ยก็จะชอบอยู่ประมาณกลางแผนที่นะฮะเพราะเพียงแค่คุณเลื่อนกองทัพผ่านไอ้ม่านตัวนี้เข้าไปนิดเดียวเนี่ยฝั่งตรงข้ามก็จะไม่เห็นแล้วนะฮะจนกว่าเขาจะส่ง unit เข้ามาตามนี้นะฮะหลายๆท่านก็รู้ดีนะครับผมเงินว่ายังไงครับ double อ๋อไม่ใช่ double barrack อันนี้ barrack อันนี้ factory นะฮะนี่ดูสิ Reaper skin Covert Ops ใช่ไหมหรือ Special Force เออใช่มันชื่อ skin ว่า Special Force นะครับผมจำผิดชื่อนะต้องขออภัยในขณะเดียวกันนะฝั่งสีแดงขยาย base เพิ่มนะฮะลง base 2โอ้โหสีแดงเดี๋ยวนะขอดูก่อนสีแดงกันบ้านกันไม่ให้ Reaper กระโดดเด้อกันไม่ให้ Reaper กระโดดขึ้นมานะฮะการยัดสิ่งก่อสร้างมาไว้ณจุดนี้นะ Stalker Rally Point แบบเรียกว่าอะไรนะ Waypoint นะฮะ มาแล้วเรียบร้อย Stalker ตัวแรกนะฮะ เปิดด้วย Stalker นะ ฝั่งสีแดง Twilight Council กำลังมา เพิ่ม gateway เติมแสดงว่าเล่นสาย gateway นะฮะ นี้ ขณะเดียวกันฝั่งสีน้ำเงิน โอ้โห skin ตอนสร้างนี่แบบมันดู ไฮเทคดูล้ำมากเลยนะฮะ โอเค สนใจเกมดีกว่า Starport กำลังมานะ อย่างนี้แสดงว่า มาสาย 3M นะฮะ Marine Marauder Medivac มั้งนะฮะ อันนี้คาดการณ์โอ้แต่ว่าตอนนี้เขาสร้างไซโคลนนะ แล้วว่าไง Reaper เข้ามา Reaper 2ตัวกับ Hellion 1ตัว เอ้ย1คันนะฮะ Hellion skin นี้เนี่ยผมชอบนะ มันเป็นรถ3ล้ออะคุณดูดิ <laughs> ปกติ Hellion เนี่ยจะมี4ล้อไง แต่ว่า skin Special Force เนี่ยมันจะมี3ล้อนะ คือล้อข้างหน้า1ล้อแล้วก็ข้างหลังอีก2ล้อนะ เข้ามายังไงก็เข้าฐานไม่ได้นะ ถือว่า ผมว่าสีน้ำเงินบุกเข้าช้าไปหน่อยนะฮะ ถ้าหากว่ามาเร็วกว่านี้เนี่ยอาจจะเข้าฐานสีแดงได้อยู่ ตอนนี้ทำอะไรเนี่ย ยิงก้อนหินทิ้ง ยังไงครับ สีน้ำเงินมาอีกแล้วครับผม แต่ว่าสีแดงเขาสร้าง shield battery กันไว้นะฮะ มันก็จะคอยเติมโล่นะครับผม นี่ก็ นั่นแหละ ก็ยังสามารถป้องกันไว้ได้นะในดูดิ ระยะไม่มีระยะให้ดูนะครับ แต่ Nexus มีระยะอยู่ โอเคสีแดงลงแก๊สเพิ่มเติม นะ Robotics Facility กำลังมา อาวุธหนักนะครับ สร้าง gateway เพิ่มเติม โอ้ชัดเจนนะฮะ มาสาย gateway แน่นอน warp gate ให้เรียบร้อย นี่สร้างอะไรครับ สร้าง Observer มา เน้น scout นะฮะ เน้นหาข้อมูลก่อนนะครับผม ส่วนข้างหน้าฐานนี้ก็ยังคงปะทะกันไม่ไปไหนนะฮะ สีน้ำเงินมาไซโคลนมาแล้วครับผม แล้วไซโคลนเนี่ย skill lock on เนี่ยมันทำให้มันยิงในระยะที่ไกลกว่าปกติได้ด้วยนะฮะ เป็น unit ที่ ว่าน่ารำคาญตัวหนึ่งของ Terran เลยก็ว่าได้ ไอตัวไซโคลนเนี่ย โอเคยังไงครับสีน้ำเงิน เงินลง base 2แล้วนะฮะ มีเรเวน มาด้วยเรเวนนี่ก็ skin Special Force ใช่ไหมใช่แหละมันดูหนาๆนะฮะ ถ้าเป็น skin ปกติ skin ธรรมดาเนี่ยตัวมันจะบางนะฮะไอตัวโมเดลเรเวนเนี่ย แต่ว่าไง Tech Lab โอ้อัปเกรดอะไรนะอะไร Pre Igniter นะผมจำชื่อไม่ได้รู้แต่ว่ามันจะเพิ่ม damage ให้กับตัว Hellion นะ แสดงว่าเน้น Make double Factory อ้าวแล้ว barrack ล่ะ barrack อยู่ไหน อ๋อทำไมผมไม่เห็น barrack หรือว่าเขา พังทิ้งเหรอฮะ เฮ้ย นี่คุณปิดเทคตัวเองเหรอ อ๋อ barrack อยู่นี่โถนี่ถ้าผมไม่ดู minimap ผมคงไม่รู้นะเนี่ย แล้วเอามาลอยไว้อย่างนี้เนี่ย มันจะพังไหมครับนี่ผมจำไม่ได้นะ ว่าถ้าหากว่าสิ่งก่อสร้างของ Terran มันลอยอยู่เนี่ยเลือดมันจะลดเรื่อยๆได้ไหม เหมือนแต่ก่อนนะฮะ โอเคเมื่อกี้เยอะเยอะมือไปโดนไหม เมื่อกี้ผมเห็นฝั่งสีแดงmove มาตรงนี้แล้วก็ถอยแล้วก็ move เข้ามาอีกรอบนะฮะเนี่ยไงครับ ไอ้ม่านบดบังทัศนวิสัยมันก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นลำแสงขึ้นมานะ บึ้มไป ตายไปกี่ตัวดูไม่ทันนะครับแต่ว่าตอนนี้ฝั่งสีแดง ฝั่งสีแดงอัปเกรดเอ้ยไม่ใช่อัปเกรด research ไอ ชาร์จของซีลอร์เสร็จแล้วนะ แสดงว่าซีลอร์นี้ต้องตามมาด้วย จริงๆถ้าหากว่า มีเงินสักหน่อยนี้น่าจะสร้าง Warp Prism ขึ้นมาด้วยนะ พังเรียบร้อย แล้วก็ blink ขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับ ต้อง cancel ไปนะฮะสีน้ำเงิน โดนเรเวน บินมาวางป้อมนะครับเรเวนโดนเก็บ2ลำ ติดกันเลยนะฮะวางป้อมวางแล้วยังไงฮะ แทบไม่ได้ยิงเลยนะครับผม เฮ้ยเดี๋ยวนะแล้วอย่างนี้สีน้ำเงินน้ำเงินจะทำไงเนี่ยโอ้สั่งสีแทงมากลางป้องกันไว้ แล้วแดงก็ถอยกลับไปได้นะฮะจังหวะนี้ฝั่ง สีน้ำเงินเฮ้ยน้ำเงินฮัลโหลคุณ Løvenboken นะฮะ กว่าจะดึงคนงานกลับไปได้นะครับโอ้โหเสียหายทางเศรษฐกิจเยอะอยู่นะเนี่ยเอาจริงๆและในขณะเดียวกันนะฮะเขาก็ส่ง Hellion มา harass มีซีลอร์ดกับ อะไรนะ Archon เฝ้าฐานไว้อยู่นะ เอ้ยมี Archon อย่างนี้แสดงว่า Templar Archive มาเฮ้ยเดี๋ยว Liberator อุ้ย เฮ้ย Liberator บินเข้าฐานง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ ส่ง Archon มายิงนะ นี่ไง High Templar แล้ว Templar Archive อยู่ไหนวะ อ๋ออยู่นี่โอ้จะทิ่มตายอยู่แล้วนะ เอา Liberator ไม่พังมากลางตรงนี้ ได้ไป1ตัว2ตัวนะฮะ เรียบร้อยครับผมบึ้ม และในขณะเดียวกันสีน้ำเงินก็ส่ง Hellion มายิงฐานตรงนี้นะครับผมอันนี้ base 3นะฮะ base 3ของสีแดง ซีลอดวิ่งมาปะทะกันแล้ว Hellion วิ่งมาเจอกองทัพสีแดงต้องถอยก่อนนะครับแต่ก็ถอยไม่ทันนะฮะพังไปในที่สุด แล้วกองทัพจุดนี้ว่ายังไงครับสีแดง ผมว่ายังไม่กล้าเข้านะครับ ก็ถือว่าดีนะฮะที่ยังไม่เข้าถ้าเข้าตอนนี้ก็ น่าจะตายหมดนะฮะ คือเข้าไปก็เจอ siege tank นะครับแถมมี Widow Mine ด้วย แต่ว่าสีแดงเขาเห็นไหมเขาไม่เห็นนะฮะ
Upgrade complete.
เอ้ย น้ำเงินว่ายังไงครับ
Under attack.
มีการสแกนนะ สแกนนี่ก็คือสแกนเจอ Observer ด้วยนะ แต่ว่า สีแดงเขาหนีได้ก่อนนะฮะ นั่นไง Psionic Storm มันต้องมานะฮะ ลักษณะนี้ โอเค Battle Cruiser ในนาทีที่ 9 กว่าๆนะฮะ Battle Cruiser Fusion Core Fusion Core อยู่นี่นะครับผม Battle Cruiser Skin Special Force เนี่ยก็ถือว่าเป็น skin ที่สวยงามดีนะ เพราะตอนนี้เขาอัปเกรดพลังโจมตีให้กับยานยนต์แล้วนะครับผม อัปเกรดบวก2นะฮะ แล้วก็บวก2ของฝั่งสีแดงด้วยนะครับผม ทั้งพลังโจมตีภาคพื้นดินแล้วก็เกราะภาคพื้นดินนะฮะ กำลังอัปเกรดอยู่เลยนะครับ มีการรวมร่างเพิ่มเติมนะฮะ ได้ยังไงครับ Battle Cruiser มาหรือยัง มาแล้วนะครับดูยิ่งใหญ่อลังการมาก แล้วก็ผมรู้สึกว่า Battle Cruiser skin นี้เนี่ย ยาวกว่าปกตินะ สีแดงเข้าแล้วครับ เข้าด้วย กองทัพ Stalker นะฮะ ไม่ไหวนะครับผม เข้าไปเจอ Siege Tank ดักทางอยู่นะครับ มีบังเกอร์พร้อม แล้วก็ Battle Cruiser พังไหมครับ รู้สึกเสียดาย จริงๆ ถ้าหากว่า Battle Cruiser บินมาแล้วเจอ Stalker เป็นฝูงเนี่ย ควรที่จะวาร์ปกลับนะฮะ ควรที่จะให้มันใช้ Tactical Jump ถ้าจำชื่อไม่ผิดนะฮะ ก็นั่นแหละ Yamato Cannon แล้วยังไงครับ บึ้ม มันก็ได้แค่ตัวเดียวนะ นั่นไง <coughs> นี่แหละครับ มันต้องวาร์ปอย่างนี้ฮะ แต่จริงๆ แล้วน่าจะวาร์ปกลับฐานนะฮะ เอา SCV มาซ่อมนะ แต่ว่าตอนนี้สีแดงเข้าแล้วครับ Stalker Archon แล้วก็ Zealot นะฮะ ไปยังไงครับฝั่งนี้ ฝั่งนั้นเข้าไปเจอ Siege Tank นะฮะ ก็เลยย้ายมาฝั่งนี้แทน บึ้มไปนะ โอ้โห Widow Mine เยอะมากกี่ตัวมาเนี่ย 1 2 3 4 5 ตัวนะฮะ มีBattle Cruiser เข้ามาอีกแล้วนะครับ แต่ว่าเขาก็ต้านไว้ไม่ไหวนะ คุณ Løvenboken ก็ได้กดยอมแพ้ไปแล้วนะ ชัยชนะก็ได้ตกเป็นของคุณอะไรไม่รู้นะฮะ เป็นผู้เล่นบาร์โค้ด <coughs> ไม่ทราบชื่อนะฮะ ก็เป็นโปรตอสสีแดงนะครับ ที่ได้รับชัยชนะไปนะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ